มีสลับนะครับโซลันกี้ฉีกไปอยู่ด้านข้างแล้วครูเซฟสกี้นี่เข้ามาอยู่ ด้านในบ้างโอ้โหเล่นต่อบอลหน้าบ้านแบบเสี่ยงแล้วก็เสียจนได้นะครับแมนยู
อืม ฟอโรมามาแล้วเปิดเรียดมาติดดาโล แกสั้นๆแล้วครับลาสฟอร์ด คือบรูโน่ทางขวาไปแล้วอาร์เนโชไปแล้วบอลน้ำหนักน้ำหนักมันไม่ได้เปรียบมีตัวสองมาแรชฟอร์ดมาครับแรชฟอร์ดยาวไปนิดนึงโดนดักได้โดยฟันเดอร์เฟนทีนี้สเปอร์จะย้อนคืนแล้วครับ มายาวๆของมิกกี้ฟันเดอร์เฟนมีความเร็วด้วยมามันแรงแรงมุมน้อยไปแล้วแต่ว่ามีโอ้โหมีจอห์นสันมาครับ หนึ่งศูนย์ ที่สเปอร์ขึ้นนำ
นี่แหละครับโอ้โหทีเด็ด speed ของมิกกี้ฟานเดอร์เฟนครับหนึ่งในนักเตะที่เร็วที่สุดในพรีเมียร์ลีกนะครับ เลี้ยงแหวกทะลุตรงกลางมาเลยครับอาจจะเหนือความคาดหมายของฝั่งยูไนเต็ดนะครับที่ คงไม่คิดว่ารวดเดียวนี่จะมาถึงสุดเส้นเลยครับ นาทีที่สามเท่านั้นครับ โอ้โหแล้วป้อนให้เบรนแนนจอห์นสัน ทำประตู สี่เกมติดเลยครับสำหรับจอห์นสันครับแต่กล้องนี่จับคนจ่ายมากกว่าคนยิงนะครับ แล้วเป็นคนตัดบอลมาเองด้วยครับ โอ้โหลากยาวมาเลยนะครับมากกว่าหกสิบหลาฟานเดอร์เฟน ฝั่งแมนยูนี่ก็อาจจะ เรียกว่า ย่ามใจเล็กน้อยนะครับกับการที่ไม่ได้ตัดฟาวล์นะครับ ตัวอื่นนี่คือ อาจจะพะวงอยู่กับ ตัวที่ฟานเดอร์เฟนจะจ่ายให้นะครับไม่คิดว่าจะกระชาก ทีเดียวหายขนาดนี้
จังหวะที่แต่งบอลหนีก่อนจะเปิดเนี่ยโอ้โหบอลมันจะห่างตัวแล้วนะครับแต่ว่าด้วย speed ต้นที่ว่าปีเดียวเขาทันจังหวะแล้วเนี่ยตรงนี้ครับ สามนาทีแรกครับ ทีมเยือนขึ้นนำไปก่อนแล้ว ตัดมาบอลที่เดลิกไม่แม่น เสียบอลให้กับสเปอร์
แล้วในปี สองพันยี่สิบสี่ นี่ไม่มีนักเตะท็อตแนมคนไหนครับที่ ทำประตูได้สี่เกมติดในทุกรายการได้เหมือนกับที่ เบรนแนนจอห์นสันวัย ยี่สิบสาม ปีนี้ทำได้นะครับ
เปโร วางยาว เดลิกดักก็ได้ครับถึงมาร์ติเนสสาดขึ้นหน้ามาข้างหน้าบูโน่พักแรชฟอร์ดโดนจิ้มเดลปอโลแต่ตรงนี้ กานาโชชิงกับอุโดกี้กานาโชชิงได้ ชิงแล้วย้อนมาบรูโน่สั้นๆกับเมนู บังไม่มิดสบอให้กับสเปอร์ทีนี้ครูเซฟสกี้จะขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นด้านขวา จอห์นสัน ยังไม่คืน พาลุยเองครับจอห์นสันลุยแล้วให้โดนดักได้โดยบรูโน่แล้วตรงนี้ยังไม่ออกครับทันของดาโล อยู่ออกจากมุมได้ทุ่มแล้วครับบอลโดนคูรูเซฟสกี้ออก
ปีกทีมชาติเวลส์ที่ฟอร์มกัน ทำประตูนี่ กำลังมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ เออนี่คุณพ่อของ เบรนแดนจอห์นสันเนี่ย เดวิดจอห์นสันครับที่ก็เคยอยู่ในทีมชุดแชมป์ เอฟ เอ Youth ครับกับทีมปีศาจแดงด้วยนะครับ
อยู่แต่ขึ้นเกมแล้วครับบอลมันเลยให้ลูกนี้โดนฉกได้เป็นสั้นฉกจากอูกาเต้แล้วมาโซลังกี้ไม่จังหวะได้งางแล้วครับโดนมาร์ติเนสมาบังได้
ในเกมที่ไม่มีซอนแต่ว่าโอ้โหสเปอร์ เกมรุกแผลงฤทธิ์ทำประตูขึ้นนำไปแล้วนะครับแล้วก็ไม่มีชื่อของริชาร์ลิซอนที่ ยังคงต้องพักรักษาตัวอยู่ด้วย
เดลิก ยาว <laughs> แก้แก้ได้แต่ไม่แม่นกับเพื่อนแล้วครับ บอลของทีมเยือนสเปอร์
แมนยูนี่ พักหลังมีปัญหากับฟอร์มการเล่นในบ้านเหมือนกันนะครับ หลังจากที่มีอยู่ช่วงหนึ่งที่พวกเขาไม่แพ้เกมพรีเมียร์ลีกในบ้าน ยี่สิบ นัด แต่ว่า สิบเก้า นัดถัดมานี่แพ้ไปถึงเจ็ด
เวเนอร์พานี้ไม่ได้ให้ให้ลูกนี้แรงครับโดนมาร์ติเนสบังได้มิดแล้วครับอยู่ยังจัดการกับโซนกี้ได้สองจังหวะติดแล้วครับทางมาร์ติเนส
ก่อนหน้านี้ สองเกมที่เสมอมาทั้งในบอลลีกบอลถ้วยนี่เทนฮากก็บอกว่าเป็น ความน่าหงุดหงิดนะครับ เป็นการเสมอที่ ทำให้ทีมนี่หยุดชะงักไปครับ เนี่ยครับพอ ความเร็วในการสปรินต์ติดเครื่องมาเรื่อยๆนี่ก็ เรียกว่ายากจะตามหยุดได้ครับ